กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านจ้า คลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมาชมบ้านหลังใหญ่หลังงาม ของบ้านลุงหารไม้เก่า บ้านหลังนี้ก็มีขนาด เก้าคูณสิบสอง เมตร กว้างเก้า ยาวหรือว่าลึก สิบสอง เมตร บ้านหลังนี้มีอยู่สามห้อง แล้วก็มีสองห้องน้ำ มีทางย่างกว้างจ้า มีเสาทั้งเบิด สิบสอง ต้น เป็นเสาประมาณหน้าสิบสี่ เสาบักใหญ่เลยจ้า พูดถึงบ้านไม้นี่ก็มีท่านผู้ชมมักบ้านไม้หลายๆท่าน ที่ชื่นชอบบ้านไม้เป็นชีวิตจิตใจ หรือว่าเป็นพิเศษ มีข้อสงสัยเข้ามาหลายๆอย่าง แต่ว่าก็ทยอยตอบท่านผู้ชมไปแน่แล้วเนาะ ในแต่ละคลิปก็สิมีการตอบคำถามท่านผู้ชมไปในโต แต่ว่ามาสำหรับคลิปนี้ก็มีคำถามที่แบบบ่เคยมีไผถามมาก่อน ก็คือว่ามีท่านผู้ชมสงสัยว่าไม้นี่ก็มักงาม แต่ว่าหากย้านย้านย้านช่าง ย้านทางร้านปลอม เอาไม้ปลอม เอาไม้ย้อมมาเฮ็ด บ่แม่นไม้แท้แล้วย้อมเฮ็ดสีเฮ็ดให้มันคือตาไม้ ก็สงสัยเข้ามาคือกันจ้า แต่ว่าทางช่องนี่ก็มักบ้านไม้คือกัน แล้วก็อยากได้บ้าน ก็ศึกษาเรื่องบ้าน เพราะว่าอยากได้บ้านจักหลัง ลงทุนเสียเงินไปนี่ก็อยากให้คุ้มค่าเนาะจ้าเนาะ ก็ศึกษาละเอียด กับก็ยังบ่ได้ละเอียดมากมาย แต่ว่าก็พยายามสิ่งใดที่เราสงสัยเราก็ถามทางร้าน เพื่อที่สิได้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจ แต่ว่าก็อีกโดนอยู่ล่ะจ้า จักสิมี จักสิเป็นจริงบ่ในการซื้อบ้าน แต่ว่าก็มีความคิดอยากได้เนาะ ก็สอบถามทางร้านเบื้องต้นว่าใช้ไม้ ใช้ไม้ทั้งเบิดบ่ ไม้แท้บ่ ทางร้านก็คือว่า ใช้ไม้จริง ไม้แท้ ไม้เก่า เป็นไม้ที่รับซื้อ สิบ่ว่าสิเป็นบ้าน อาคาร โรงเรียน หรือว่าบ้านเก่าที่ไผขายทางร้านก็รับซื้อมาเนาะจ้าเนาะ ก็อยากให้ท่านผู้ชมได้มาชมบ้านของจริงเนาะจ้าเนาะ ก็สิได้รู้ว่าทางร้านนี่ย้อมหรือว่าบ่ย้อม แต่ว่าเท่าที่ทางช่องได้ชมบ้านแต่ละหลังแต่ละหลังนี่คือไม้จริงจ้า ไม้แท้ พูดถึงการย้อมไม้นี่ทางช่องก็ยังบ่เคยสัมผัสคือกันจ้าว่าเป็นจั่งใด เคยเห็นแต่บ้านปูนแล้วเอามาลงสีเป็นทาสีคือจั่งลายไม้ สีไม้จั่งซี้แหมจ้า เคยเห็นอยู่ แต่ว่าหากเป็นบ้านปูนเดะ เอาสีมาทาเป็นลายไม้คือไม้คล้ายคล้ายไม้เลย แต่ว่าให้มีความมีเสน่ห์ ให้มีความสวยงามคือจั่งไม้นี่ก็มีความแตกต่างอยู่จ้า ถ้าไม้แท้นี่ลงสีแล้วมันสิงามมีเสน่ห์ ลงเงาลงหยังเนาะ มันสิมีความแตกต่างกันอยู่จ้า ของจริงกับของปลอมนี่ บ้านหลังนี้ฟังราคาแล้วก็ถือว่าสูงอยู่จ้า แต่ว่ามาเบิ่งไม้นี่ เทิงเสาไม้ เทิงไม้นี่มีแต่ใหญ่ใหญ่จ้า เป็นตาสะออนหลาย ชมรอบรอบแล้วก็สิพาท่านผู้ชมขึ้นไปชมบนบ้านเนาะจ้าเนาะบัดนี้ ก็ขึ้นบันไดไปเลยจ้า บันไดทั้งเบิดมีสิบขั้นจ้า บันไดก็หนาใหญ่เทิงแผ่นหนา ไม้ที่ทางร้านนำมาใช้นี่ก็สิเป็นไม้เก่า ไม้รวมเนาะจ้าเนาะ ก็มีประมาณไม้ประดู่ ไม้จิกหรือว่าไม้เต็ง ไม้แดง ไม้กุง ไม้ซาด หรือว่าเอิ้นไม้พวงเนาะจ้าเนาะ ในเรื่องการขนส่งและติดตั้งก็บ่ต้องห่วงจ้า หายห่วงได้ เพราะว่าทางร้านก็มีวิธีการขนส่งขนย้าย ติดตั้ง พร้อมช่าง ราคาก็พร้อมติดตั้งเนาะจ้าเนาะ มีท่านผู้ชมยังสงสัยเข้ามาอยู่จ้าว่าราคานี่พร้อมติดตั้งบ่ ราคานี่พร้อมติดตั้ง พร้อมอยู่ ขึ้นมาถึงโตบ้านก็สิเห็นทางย่างหรือว่าโถงโล่งเลยจ้า กว้างขวางสะดวกสบาย ฝ้าไม้สวยงามจ้า ฝั่งขวามือแล้วก็ฝั่งซ้ายมือก็สิเป็นห้องนอนขนาด สามคูณหก เมตร ส่ำกันเลยจ้าทั้งสองห้อง มองตรงไปด้านหลังสุดก็สิเป็นห้องครัวจ้า ห้องอเนกประสงค์ขนาด สามคูณหก เมตร ส่ำกันกับห้องนอน เดี๋ยวมาชมห้องที่หนึ่งกันเลยจ้า ห้องนี้เป็นห้องซ้ายมือ เข้ามาในโตห้องนี่ถือว่าใหญ่โล่งจ้า ห้องใหญ่คัก ภายในก็บุผนังเรียบร้อยจ้า ผนังนี่ก็สิเป็นบุไม้อัดเนาะจ้าเนาะ บ่แม่นผนังไม้ ภายในห้องนี่ก็มีห้องน้ำภายในโต แล้วก็มีตู้อเนกประสงค์ พื้นห้องน้ำนี่ก็ปูพื้นสำเร็จไว้ให้เรียบร้อย ส่วนการเพิ่มเติมนี่คือลูกค้าต้องเอาไปเพิ่มเติมเองจ้า ในส่วนของห้องน้ำ สามารถปูกระเบื้องทับได้เลย เพราะว่าทางร้านปูพื้นสำเร็จไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ก็สิมีส่วนนี้ล่ะจ้าที่เป็นไม้ บุไม้ ผนังไม้ แต่ว่าตรงนี้ก็สิบ่แม่นไม้เนาะจ้าเนาะ ผนังบ่แม่นไม้ โครงภายในก่อนบุผนังก็เป็นไม้อยู่จ้า แต่ว่าผนังที่บุนี่คือบ่แม่นไม้ ก็ชมรอบๆไปนำกันจ้าต่อไปชมห้องที่สองจ้า ห้องที่สองนี่ก็เฮ็ดเป็นห้องรับรองได้จ้า ห้องนี้เป็นห้องโล่ง บ่มีห้องน้ำภายในโต แล้วก็บ่ได้มีเฟอร์นิเจอร์อิหยังให้ ในส่วนของหน้าต่างก็มีอยู่สี่ชุดเนาะจ้า โปร่งโล่งสบาย หลังคาสูงเลยจ้า เพดานสูง ภายในห้องก็คือกันกับห้องที่หนึ่งเนาะจ้า ออกแบบคือกัน บ่มีแต่ห้องน้ำกับตู้อเนกประสงค์ ห้องนี้นี่สามารถปรับเพิ่มได้เนาะจ้าเนาะ สำหรับท่านใดอยากได้ห้องนอนหลายๆห้อง ห้องนี้นี่สามารถกั้นห้องเป็นเฮ็ดเป็นสองห้องนอนได้จ้า ห้องนอนขนาด สามคูณสาม เมตร สองห้องได้เลย ตามความสะดวกเนาะจ้าเนาะ ตามความเหมาะสม ออกจากห้องนอนห้องที่สองมาย่างมาด้านหลัง ซ้ายมือ หลังห้องนอนห้องที่หนึ่งก็สิเฮ็ดเป็นห้องน้ำ เป็นห้องน้ำห้องที่สองของบ้าน เพราะว่าบ้านหลังนี้มีห้องน้ำสองห้อง อันนี้ก็เป็นโถงย่างทะลุหากันเนาะจ้าเนาะ จากห้องน้ำมาเป็นห้องสุดท้ายหมู่ห้องหลังสุด ก็สิเฮ็ดเป็นห้องใหญ่คือกันจ้าห้องนี้ สามคูณหกส่ำกันทั้งสามห้องเลย แต่ว่าห้องนี้นี่สิบ่ได้ปิดมิดชิดจ้า สิเฮ็ดเป็นระแนงด้านบนมีรูระบาย เพื่อที่สิเฮ็ดเป็นห้องครัวหรือว่าห้องอเนกประสงค์ แล้วแต่ความสะดวกความเหมาะสมของเจ้าของบ้านที่สิซื้อไปเนาะจ้าเนาะ โล่งโปร่งคือกันจ้า ห้องนี้นี่สิมีประตูทางเข้าได้สองทาง สอง สองฝั่งเลยจ้า สามารถกั้นห้องได้คือกันจ้า ห้องนี้ก็กั้นห้องได้ เพราะว่ามีประตูเข้าออกได้ทั้งสองจุด จุดล็อกห้องล็อกที่หนึ่งกับจุดล็อกที่สอง มีประตูเปิดเข้าออกได้ กั้นห้องได้จ้า สิเฮ็ดเป็นห้องครัวขนาดสามคูณสามก็ได้ อีกห้องหนึ่งสามคูณสามก็แล้วแต่สิเฮ็ดเป็นห้องหยัง กั้นเฮ็ดได้จ้า หรือว่าอยากปล่อยโล่งก็แล้วแต่ความสะดวก อันนี้ก็เว้าสู่ท่านผู้ชมฟังเนาะจ้าเนาะ สิได้มองเห็นภาพ เบิ่งไปนำฟังไปนำก็สิได้มองภาพออก พยายามถ่ายพยายามอธิบายให้ท่านผู้ชมได้เห็น เหมือนมาเบิ่งจริงเนาะจ้าเนาะ เสมือนมาเบิ่งด้วยตัวเอง หรือว่าท่านผู้ชมท่านใดอยากให้ อยากสอบถามเรื่องหยัง หรือว่าอยากให้เว้าเรื่องหยังก็สามารถคอมเมนต์ได้จ้า บางทียามพาท่านผู้ชมชมบ้านบางทีก็ลืมจ้า มีลืมเว้าแหน่ เว้าแหน่ก็ ก็มีจ้า เกิดความตื่นเต้น เกิดความประหม่ามีจ้า ก็ขออภัยไว้หลายหลายจ้า ในจุดที่บกพร่อง หรือว่าจุดใดที่ท่านผู้ชมว่าอาจจะต้องปรับปรุง ทางช่องก็พร้อมยินดีจ้า ยินดีปรับปรุง แก้ไข ก็ ก็มีท่านผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาล่ะจ้า ช่วยให้เป็นกระจกเนาะจ้าเนาะ กระจกส่อง กระจกให้ทางช่องได้ ได้รู้แนวทาง ได้รู้จัก เปิดกว้างมากขึ้น ก็สิได้ปรับปรุงต่อไปจ้า ขอบคุณท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชมเป็นกำลังใจให้ช่องของเรา ก็สามารถติดต่อตามเบอร์โทรที่แนบให้จ้าท้ายคลิปหรือว่าใต้คลิป ใต้คลิปนี่สิมีคำอธิบายในเรื่องของข้อมูลบ้าน เบอร์โทรที่อยู่ของทางร้านจ้า สามารถคลิกชื่อคลิป แล้วก็สังเกตใต้คลิปก็สิมีคำอธิบายให้ ก็สามารถเลือกเบิ่งได้จ้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย